เออเขาบอกเขามีหลายด้านหลายทางเออช่วงนี้บอกว่าชอบเคมีมากเขาจะไปเป็นนักเคมี
อืม
เขาอยากจะไปบริหารเขาจะแบบว่าอยากจะสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็
อืม
แม่ก็ไม่รู้จะคือแม่
จะยังไงใช่ไหมครับอาอาชีพอ่ะดูดูสายการเรียนก็ได้ครับเคมีเคมีเป็นทางด้านวิทย์
ค่ะใช่ค่ะ
ผมวิเคราะห์วิเคราะห์ดูจะง่ายกว่านะ ผมขี้เกียจเลื่อนหาอาชีพผมวิเคราะห์สดเลยกันอ่า ก็เคมีเคมีได้ครับจริงๆเขาน่าจะถ้าไปทางด้านวิทยาศาสตร์ผมว่าเป็นวิทยาศาสตร์ประยุกต์น่าจะ work อืม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็น pure วิทยาศาสตร์ผมว่าอาจจะติดทางด้านการมองสังเกตต้องสังเกตดูว่าเขาชอบอ่านหนังสือมากน้อยขนาดไหนเขาเรียนวิทย์ดีมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ
ที่ฟังดีแต่ไม่ค่อยชอบอ่านไหมเขาเขาอ่านหนังสือกันขนาดไหนอะครับ
อ่า ช่วงหลังคือไม่แทบจะไม่อ่านหนังสือเลยค่ะถึงประถมปห้าปหกค่ะ
ก็อ่านหนังสืออะไรก็ได้นะคือขอให้เริ่มอ่านก่อนนะในเรื่องที่เขาสนใจเขาอาจจะสนใจอ่านพวกการ์ตูนหนังสืออะไรก็ได้ที่มันอาจจะไม่ใช่หนังสือเรียนแหละคือสายวิทยาศาสตร์มันใช้การสังเกตเยอะฉะนี้ประเด็นก็คือเขาอะชอบมากน้อยขนาดไหนอยู่อันดับเก้าเป็นด้านที่เกือบจะไม่ถนัดแล้วอะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาอ่านเนี่ยเขาจะต้องทยอยอ่านเขาจะอ่านรวดเดียวไม่ได้นะครับน่าจะเป็นเด็กที่อ่านหนังสือมีแนวโน้มอ่านหนังสือช้าคืออ่านแล้วทำความเข้าใจอันนี้ยังพอได้ทีนี้ด้านการคิดวิเคราะห์ด้าน อาร์ สอง เขาดีนั่นหมายความว่าเวลาที่เขาเข้าใจแล้วเขาจะประยุกต์ได้เก่งผมเลยแนะนำว่าถ้าไปทางสายวิทยาศาสตร์ไปวิทยาศาสตร์ประยุกต์ได้ในในทางด้านเคมีมีสายวัสดุศาสตร์นะครับไปทางฝั่งฝั่งพวกวิทยาศาสตร์มันจะมีเพียววิทยาศาสตร์ครับคือเป็นวิทยาศาสตร์เดียวเลย เคมีไอ้นี่ผสมมันนั้นได้อะไรมันมันแค่นั้นแล้วก็คำนวณออกมาว่ามันผสมแล้วมันได้อะไร แต่พวกสายประยุกต์อ่ะมันจะเป็นลักษณะที่แบบเฮ้ยไอ้อันเนี้ยแล้วเอาไปประยุกต์ทำอะไรไอ้ฝั่งประยุกต์มันจะเป็นหนักไปทางพวกวิศวะอ่า
ค่ะ
อย่างเงี้ยพอได้อ่ะเคมีถ้าจะไปไปทางนี้แต่ว่าเหนื่อยหน่อยนะสายคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ ก็ได้ครับก็จริงๆก็เป็นเหมือนคล้ายๆวิทยาศาสตร์ประยุกต์ผมว่าถ้าถ้าจะไปนะ Data Science ได้ครับเป็นวิทยาศาสตร์เชิงข้อมูลนะครับในการคิดวิเคราะห์อะครับปัจจุบันถ้าถ้าเอ่อมันจะเป็นพวกสาย
อ๋อ
เอ ไอ อะครับเดี๋ยวเขียนโปรแกรมอะอย่างเช่นอาจจะไปเขียน เอ ไอ ในกระบวนการพวกนี้มันจะเป็นลักษณะการประยุกต์คือสอนเขียนเหมือนกันแต่ว่าไอ้ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันเอาจะไปประกอบกันอะจนมันได้ผลลัพธ์บางอย่างอ่า
ค่ะ
ไปได้แต่เป็นคนที่เวลาที่เขียนโค้ดจะหาจุดที่ผิดไม่ค่อยเจอนะครับเพราะว่าค่าการสังเกตก็ไม่ได้สูงมากบริหารก็ได้ตัวที่ไม่ได้คือด้านการมองฉะนั้นถ้าเกิดว่าสายบริหารแล้วไปทำธุรกิจที่ใช้เกี่ยวกับเรื่องการมองเป็นหลักก็อาจจะไม่ค่อยถนัด
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องการฟังน่าจะทำได้ดีนะครับหรือหรือถ้าเกิดว่าจะใช้เรื่องการคิดวิเคราะห์บวกการฟังก็พวก Sound Engineer ก็ได้ครับ Sound Director ก็ได้นะอันนี้ก็ก็น่าสนใจประมาณนี้ครับดนตรีได้ดนตรีได้กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ก็ดีทั้งคู่เลยก็
อืม
ก็ดนตรีก็ดีนะอืมก็อยู่ที่ชอบเหมือนกัน
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
อ๋อค่ะค่ะเพราะเห็นมาแบบห้าดาว สร้างงานดนตรีการแสดงดนตรี
อ่าใช่
เขาชอบไหมอ่ะ
อะไร
อาสี่เอาสี่เขาดี
อืม ใช่ใช่
ชอบ ชอบค่ะชอบมากรู้สึกว่าอย่างเวลาเขา อย่างเขาดูเอ่ออย่างดูดูคนอื่นเต้นอย่างเงี้ยค่ะแป๊บนึงเขาก็สามารถเต้นได้แล้วเขาก็แกะ
อ่าใช่
โอ้ ใช่ใช่เขาเป็นคนเป็นคนที่น่าจะเต้นลงจังหวะได้ดี
เขา
ดีค่ะดีมาก
ออก
อืม
ดีมาก
ท่าออกทางโอเค
เอ่อถ้าสมมติเต้นถ้าสมมติเขาอยู่แถวๆนั้นด้วยอะก็เดี๋ยวลองหรือหรือไปเปิดฟังตอนหลังก็ได้นะ แอล สองพอดี
ค่ะ
แอล สอง จะพูดถึงเรื่องจินตนาการ ฉะนั้นเขาเป็นคนที่เต้นน่ะออกแบบท่าเต้นน่ะสามารถทำได้แต่ถ้าเต้น cover จะไม่ได้ไวมาก แต่เป็นคนที่จับแยกเสียงพวกนี้ทำได้ดีครับ อืม
อ๋อค่ะค่ะ
ลอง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 ไปสังเกตดูแล้วกันครับอ่านี่
อืม
ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ
รวมๆอ่าโอเค
ขอบ
โอเค
อันนี้ก็
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับยินดีครับ